สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันอังคารที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีครับ ยืนดักเต็มระบบครับตรงนี้ ห้าแยกลาดพร้าวครับเช่นเดิมเช่นเคย นี่ครับ จราจรกลางได้เวลาแล้วครับ อืมประเดิม ไหม ใบสั่งรูปแบบใหม่นะครับทุกคน ก็ นี่แหละครับความขยันถึงจะรูปแบบเก่ารูปแบบใหม่เขาก็ขยันนะครับนะ นะ นี่ ตรงนี้นะครับก็ ดูเส้นทึบดีๆครับ การที่จะเปลี่ยนเลนโดย กระทันหันเนี่ยคือคุณต้องดูดีๆครับ นี่ ในแต่ละวันครับตำรวจจราจรกลางเขาก็ จะออกมา ยืนดักกันแบบนี้ครับ นี่ นี่คือวิธีการทำงานของจราจรกลางสน.วิภาวดีครับ มาตรการคุมเข้มครับบางวันก็ตั้งด่านบางวันก็ออกมายืนดักครับ เป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่สี่ สิงหาคมหกแปด ใบสั่งจราจรใหม่นะครับออกมาแล้ว ทุกคนก็ ปฏิบัติตามกฎวินัยจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับ เห็นไหมในมือก็มีนกหวีดครับ นี่ ในแต่ละวันครับ บอกเลยครับว่าเยอะมาก เจ้าของ บี เอ็ม นะครับ โดนแล้ว สวัสดียามบ่ายทุกๆคนนะครับที่เข้ามาด้วยความสุภาพครับอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ ตอนนี้ป้อมก็ได้สังเกตการนะครับดูครับบินนะครับรูปแบบใหม่ดู เห็นไหม สังเกตดูบินนะครับยาวมากครับยาว มีการชี้ไปทางนู้นนะครับนะ บินนี่ยาวมากครับเออ ใคร ที่เห็นใบสั่งรูปแบบใหม่นะครับ โอ้โหบินยาวมากครับทุกคน เนี่ย อืมนี่เพิ่งเคยเห็นนะครับว่า ปกตินี่บินมันแบบ บินมันเล็กนิดเดียวนะครับอันนี้บินยาวครับนี่ครับ มันบ่งบอกได้ว่าเป็นใบสั่งรูปแบบใหม่ครับ นี่ครับคนก็มาใช้บริการค่อนข้างที่เยอะนะครับ นี่ครับคนโบก็โบครับคน อันนี้ก็เข้ามา เนี่ยทำงานกันเป็นทีมเลยนะครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ อืม ดูดีๆครับใครจะไปเส้นทางลาดพร้าวครับแล้วก็พหลโยธิน ดูดีๆถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับบริเวณจุดนี้ บอกเลยว่า ผู้คนนี่มาใช้บริการค่อนข้างที่จะเยอะ เออนะครับเนี่ยเขาก็จดจ้องนะครับเห็นไหม ง่ายไหมครับ อืม นี่ครับวิธีการที่เขา เอ่อเรียกรถ อำนวยความสะดวกไปในตัว อ่าเรามาระวังครับเดี๋ยวชนเจ้าหน้าที่ตำรวจเรา เราก็ไม่อยากจะเห็นนะครับนะเรื่องราวที่มัน เกิดขึ้นนะครับไปชนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่า เขาก็ไม่ได้ตั้ง นะครับตั้งดงตั้งด่านเนาะเป็นจุดกวดขันวินัย นี่ ไปละ ชุดนี้นะครับทำงานกันเป็นทีมดีมากครับ ตำรวจจราจรกลาง เป็นของสน.วิภาวดีครับ เขาคุมเข้มคุมเข้มหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็น เส้น ด้านในครับที่รถจักรยานยนต์นะครับเข้าไปใช้ เข้าไปใช้นี่ก็เยอะพอสมควรอยู่ ทำงานกันเป็นทีมเลยครับท่านผู้ชม ในแต่ละวันคนมาใช้บริการโดยที่ไม่อยากจะใช้ครับก็ถือค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับ ตำรวจก็ขยันขันแข็งกัน เป็นธรรมดาครับ รางวัลนำจับมีหรือไม่ท่านก็เอาไปพิจารณาเองแล้วกันนะ ทำไมตำรวจเขาขยันกันขนาดนี้นะครับ ดูครับ พกน้ำมาด้วยครับคุณลองคิดดูครับเขาพกน้ำมาด้วยครับนะ เหนื่อยก็เอาใหม่ครับ เป็นยังไงครับนี่แหละครับ ตำรวจจราจรกลาง ก็อย่าเหยียบเส้นทึบแล้วกันนะครับจุดนี้ห้าแยกลาดพร้าว เช่นเดิมเช่นเคยครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับทุกคน